ถ้าอยากได้ ก็มาเอาเอง มาเลย ให้ฉันดูหน่อย ว่าราชาไร้เทียมทานในตำนานจะแกร่งแค่ไหน พลังเทพเขาแข็งแกร่งมาก พลังเทพเกินกว่าพลังเจ้าพิภพเป็น10 ล้านเท่า บวกกับเทคนิคการขยายคลื่นพลังเทพ ถึงจะเป็นแค่ฝ่ามือ แต่สะกดการโจมตีของฉันที่ใช้ยอดสมบัติได้ ไม่ได้การแล้ว
ถึงกับต้านทานฝ่ามือของฉันได้ ไม่เลว นายมีคุณสมบัติจะทะนงตน
นี่คือหยุดเวลา เขาใช้มันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
มนุษย์ติดกับแล้ว
ดัชนีเทพมรณะ ว่ากันว่าหากโดนโจมตีดวงวิญญาณจะถูกกัดกร่อนหรือล่วงลับ หรือไม่ก็กลายเป็นทาสวิญญาณเข้า
ช่างน่าเศร้ายิ่งนะ
เฮ้ย
ฮะเหลือฟัง
เฮ้ย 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 ราชาไร้เทียมทานก็แค่นี้เอง
เขาหลบดัชนีเทพมรณะได้งั้นเหรอผู้แข็งแกร่งแตกกว่าดัชนีนี้ไปเท่าไหร่
มนุษย์คนนี้แข็งแกร่งมากเลยไม่แน่ว่าอาจได้เห็นกระบวนท่านั้นของท่านอินโบ ดวงตาสีเงินเปิดขึ้นมาหน่อยก็แทบจะล่วงลับแล้ว
เจ้าเล่ห์จริงๆฝ่ามือขนาดยักษ์ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงดัชนีผลึกน้ำแข็งล้วนก่อตัวจากการรวมพลังเทพทำให้ฉันไม่ทันระวังพลังเทพที่แผ่ซ่านอยู่กลางอากาศ จู่ๆก็ได้ติดกับเขา
ดีมากนายคู่ควรเย้ยจ้า เฮ้ย จ้า จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เขตแดนมายา
โลกภายนอกชั่วพริบตา ในเขตแดนมายา วัฏสงสารไร้ที่สิ้นสุด นายกำลังจมดิ่งสู่ความสิ้นหวัง
ฮะ
นายเป็นไปได้ยังไง นายอยู่ในวัฏสงสารเขตแดนมายาไร้สิ้นสุดนานแค่ไหน
ข้ามผ่านมาเกือบหมื่นยุคสมัย
นายอดทนมาหมื่นยุคสมัย
เอามาขัดจิตใจให้พอดี มีส่วนช่วยฉัน
ฉันรู้สึกนับถือนายขึ้นมาแล้วสิ
นายให้ฉันรับสามกระบวนท่า ตอนนี้ ถึงตาฉันแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เย้ย
เฮ้ย
มนุษย์นั่นถูกตาสีเงินจับจ้องแต่ไม่ตาย นี่เป็นเรื่องที่ศิษย์ยอดราชาก็ทำไม่ได้
ฟ้าพลิกกลับแล้วเขาจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งต่อจากห้ายอดผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
อินโหม จะเห็นนายรื่นตา งั้นมาทำข้อตกลงกัน
ไม่เพียงรอดพ้นเงื้อมือราชาเปเหลยมาได้ ยังสามารถรับดัชนีมรณะกับดวงตาสีเงินติดต่อกันได้อีก นอกจากคนที่ทัดเทียมกับฉันไม่กี่คน มนุษย์คนนั้นเกรงว่าจะไร้คู่ต่อสู้แล้ว หลังจากสู้กับอินโหมแล้ว มนุษย์ไปที่ไหน
เรียนท่านซาบัว เขาตามอินหมูออกไปด้วยกัน ฉันสะกดรอยตามจนถึงที่พักของอินหมู
ฮะเย้ย นี่ stun มันเอาไว้ ฉันทำ damage เอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่เป็น item ที่ฉันเติมเงินไปหลายร้อยหุ้นหยวนซื้อมาเลย
จะเป็นการซื้อขายที่คุ้มจริงๆ
ไงพ่อหนุ่มทำได้ไม่เลวนี่ สมแล้วที่ลูกชายฉันแนะนำมา
อินโหมยอมใช้สมบัติล้ำค่าแลกกับเซ็นเซอร์ไป เพียงเพื่อเข้าอินเทอร์เน็ตเล่นเกมโง่เง่าจริงๆ นี่คือความหวังเดียวที่คุกน้ำแข็งจะติดต่อกับภายนอกได้ ไม่สำหรับมนุษย์แล้วเซ็นเซอร์ไม่ได้หายากในมือเขาไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวแน่เผ่าหมาป่าสวรรค์เป็นตระกูลจักรพรรดิปีศาจพวกฉันจะมาถูกขังอยู่ในคุกน้ำแข็งปล่อยเวลาสูญเปล่าได้ยังไงลูกหมาป่าทั้งหลาย ค้นหามนุษย์คนนั้นเต็มกำลังผู้ที่นำตัวมนุษย์มาได้ความชอบสูงสุด
ท่านซาบูวาประกาศว่าใครที่เอามนุษย์มาได้ จะได้รับการคุ้มครองตลอดไป
หากได้รับการคุ้มครอง ทั้งคุกน้ำแข็งใครจะกล้าแตะต้องพวกเรา
อาจารย์ สิพบว่าผู้ยิ่งใหญ่คุกน้ำแข็งรับมือไม่ง่ายเลยจะคิดว่าจะค้นคว้าท่าใหม่ของกลยุทธ์ดวงจันทร์กับแผนภาพหมื่นดาราพอศักยภาพเพิ่มขึ้นค่อยรับมือกับพวกเขา
พร้อมกันเหรอ กลยุทธ์ดวงจันทร์นี้
กลยุทธ์ดวงจันทร์
เป็นสายนักสู้
แผนภาพหมื่นดาราเทศนาธรรม
หากนายทำพร้อมกัน มันก็จะขัดแย้งกันเอง นายยังฝึกฝนวิถีแห่งเทพอสูรเน้นการต่อสู้ระยะประชิดจำไว้ให้เลือกสายนักสู้ ถึงจะมีหวังเป็นตัวตนที่เทียบได้กับเทพอสูร
อ๋อ
จงไตร่ตรองให้ดี
อาจารย์เจ้าเมืองเวิงว้างให้ฉันไปสายนักสู้ แต่คัมภีร์ลับนพเคราะห์กับหอคอยดวงดาวที่จั่วซานเคอร์ทิ้งเอาไว้ล้วนต้องให้ฉันศึกษาสายนักอ่านจิตสองเส้นทางนี้ ฉันควรตัดสินใจเลือกยังไง
ทางนี้ทางนี้
อาจารย์ครับ
ตัดสินใจแล้วเหรอ
ตัดสินใจแล้ว ศิษย์ยังคงอยากฝึกฝนสายนักสู้และนักอ่านจิตไปพร้อมกัน ถ้าพบว่าไม่อาจทำได้ศิษย์จะเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าศิษย์ไม่ลองแล้วทิ้งอีกสายไป มันคงจะกลายเป็นปมในใจของศิษย์ หวังว่าอาจารย์จะส่งเสริม
เอ้ย เมื่อเป็นเช่นนี้ฉันก็จะไม่พูดมากแต่จงจำไว้ต้องยืนหยัดในความตั้งใจเดิมทุ่มเทสุดใจ
รับทราบ ทุกอย่างเป็นไปตามที่อาจารย์ว่า กลยุทธ์ดวงจันทร์กับแผนภาพหมื่นดาราเป็นตัวแทนของทิศทางการต่อสู้ที่แตกต่างกัน ฝึกฝนนานวันเข้าการค้นคว้ากระบวนท่าใหม่ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น แต่จะช้าหรือเร็ว ฉันก็จะพิสูจน์ตัวเอง
นั่นดาบสายน้ำ ดาบสายน้ำหรือเป็นมนุษย์มา2,000 ปีก่อนคนนั้น
ฝึกดวงจันทร์กับแผนภาพหมื่นดาราท่าที่สองได้สำเร็จแล้ว ไม่เสียทีที่ทุ่มเทฝึกอยู่2,000 ปี ใคร
มนุษย์ ผมไม่ได้มาร้าย ผมเป็นตัวแทนของฝ่ายหมาป่าสวรรค์ผู้ปกครองคุกน้ำแข็งใต้มาเชิญคุณ
เพิ่งจะฝึกฝนเสร็จ ก็มีคนมาหาแล้วเหรอ
หนึ่งในห้ายอดผู้ยิ่งใหญ่ บูชาเผ่าหมาป่าสวรรค์
มนุษย์
หมาป่าสวรรค์ นายเชิญฉันมาหา ไม่ทราบมีเรื่องอะไร
เมทัลคาโต นายตามหามนุษย์พบแล้วพามาเหรอ
ฮะ ใช่ครับ
ดี ตั้งแต่วันนี้ไปให้นายอยู่รอบบริเวณราชวังจะไม่มีผู้แข็งแกร่งคนไหนกล้าแตะต้องนาย
ครับ ครับครับขอบคุณท่านหมาป่าสวรรค์
ไปเถอะ
มีเรื่องอะไร ก็พูดมาได้เลย
มนุษย์ นายน่าจะเข้าใจนะ เราที่ถูกขังอยู่ในคุกน้ำแข็งต้องการสัมผัสโลกภายนอกมากแค่ไหน
นายอยากได้เซ็นเซอร์เหรอแต่กลุ่มเผ่าที่มีความสัมพันธ์เป็นปฏิปักษ์กับเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจไม่มีทางเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนได้
ฉันย่อมมีวิธีของฉัน
นายใจฉันนิ่งเฉยมองดูจักรวาลเสมือนของมนุษย์มีสายสืบเผ่าปีศาจงั้นเหรอ
จักรวาลเสมือนไม่ขาดสายลับอยู่แล้วที่โลกภายนอกการได้เซ็นเซอร์บัญชีไม่ระบุตัวตนแบบถูกกฎหมายนั้นง่ายมาก นายให้เซ็นเซอร์ก็ไม่ต้องรับโทษเพราะเหตุนี้
ถ้าหากว่าติดต่อกับเผ่าเดียวกันได้ นายจะทำอะไร
ก็แค่ติดต่อพวกพ้องให้ช่วยฉันออกจากคุกน้ำแข็งนายกับฉันต่างติดอยู่ที่นี่ก็ควรรู้ถึงหัวอกเดียวกันเพื่ออิสรภาพฉันยินดีใช้สมบัติล้ำค่าหนึ่งชิ้นแลกกับเซ็นเซอร์
สมบัติล้ำค่าเหรอ เขาติดอยู่ในนี้มาหลายปีคิดว่าคงไม่ได้กุมความลับมีค่าอะไรไว้และในฐานะราชาอมตะสำหรับกลุ่มเผ่าแล้วพลังมีขีดจำกัดมาก เขาต้องเสนอราคาที่สูงกว่านี้อีก ไม่แลก
เจ้าก็ไม่แลกสมบัติล้ำค่าเหรอ
ไม่แลก